Hello สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow IG แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตามเรานะคะ จะเป็นคนต่างชาติค่ะ หรือว่าคนจากทั่วทุกมุมโลกนั่นเอง ขั้นตอนการทำนะคะทำง่ายมากๆเลย ใช้แค่ลิงก์ IG นะคะในการทำหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้แค่ชื่อ username ค่ะในการทำแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านดังนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน เห็นหลายคนนะคะสอบถามกันเข้ามาเยอะค่ะ ถามว่าทำแล้วนะคะ account จะปลอดภัยไหมทำแล้วนะ account จะโดนเด้งจะโดนแบนหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยนะคะว่า account ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเนาะเอาละค่ะส่วนใครอยากรู้นะคะ ว่าขั้นตอนการเพิ่ม follow เป็นยังไง ติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ
จากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินนะคะก็จะส่งเกี่ยวกับรีวิวมาให้ด้วยนะคะ รีวิวจะมีทั้งสองแบบ ทั้งรีวิวแบบบัญชีคนต่างชาติ แล้วก็รีวิวบัญชีคนไทยล้วนค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นระบบที่มีคุณภาพสูงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีโปรวาเลนไทน์นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็สนใจซื้อเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะจำนวน 100 ฟอลค่ะ 100 ฟอลนะคะ ราคาแค่ 59 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถูกมากๆเลยนะคะ แอดมินนะคะเขาก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรามานะคะ เป็นรูปภาพ QR code นะคะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องแล้วก็สแกนจ่ายง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราสแกนจ่ายนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งโอนเนาะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการดูชื่อ username IG ของเรา เพื่อส่งให้แอดมินทำการปั๊มฟอลนะคะ เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์กด edit profile ค่ะ มองหาคำว่า username ค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ 5,536 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ 5,536 follow ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้มกำลัง refresh หน้าจอแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่ายอด Follow ขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น 5,545 Follow ค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะที่มาติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะยอดฟอลขยับไปที่ 5,561 Follow แล้วค่ะ เวลาผ่านไปแค่ 1 นาทีนะคะ ตอนนี้ยอด Follow ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 ฟอลนะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาเกินจริงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม Follow IG แบบบัญชีคนต่างชาติ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงนะคะ ยอด follow ทยอยขึ้นจริงนะคะทำได้จริงแบบไม่จกตา ที่สำคัญรอยอดไม่นานเลยค่ะ หากใครนะคะสนใจอยากเพิ่มยอด Follow แบบนี้นะคะ รีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ Line @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้นะคะ
เป็น LINE Official ของร้านเลยนะ เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน ร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้าน Follow for Shop ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลยนะคะ เขามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ร้านนี้เปิดแข่งกับเซเว่นเนาะ ว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลย เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ